สนใจเติมเกมเติมกับผมได้เลยที่ Tenkotiisshop นะ ลิงก์ใต้อยู่ข้างล่างเลย
พิกอาร์ตรายวันรายปีทักเพจ Tenkotiisshop ได้เลยนะจ๊ะ
สกินฟรีชวนเพื่อนกลับมาเล่นวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรมนี้โดยไม่ต้องใช้เพื่อนสักคนนะครับทำไงวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับก็ถ้าทุกคนตามดูผมอยู่นะครับจะรู้ว่าผมแนะนำให้ทำแบบนี้มานานแล้วนะครับก็คือการนะครับที่เรานะครับผมสร้างรหัส รองของเรานะครับมาประมาณ สองถึงสาม รหัสเล่นให้ถึงเวล สิบห้า หลังจากนั้นนะครับก็ add กับรหัสหลักไว้หลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องเข้ารหัสนั้นอีกเลยนะครับก็คือรอจนกว่าจะมีกิจกรรมแบบชวนเพื่อนกลับมาเล่นเนี่ยเราค่อยกลับมาเล่น skin เก่าแล้วก็กรอกโค้ดให้ skin หลักนั่นเองนะครับผมง่ายนิดเดียวแค่นี้เองสำหรับวิธีการเล่นกิจกรรมนี้โดยไม่ต้องใช้เพื่อนสักคนนะครับส่วนวิธีการทำกิจกรรมนี้ก็จะง่ายเลยทุกคนสมมติ คุณทำภารกิจตามที่เขากำหนดนะครับก็จะมีด้านล่าง login สะสมหรือว่ากรอกโค้ดให้เพื่อนหรือว่าชวนเพื่อนเนี่ยก็จะได้พวกโค้ดมาด้วยนั่นเองนะครับเนี่ยทุกคนสมมติได้ครบพันหนึ่งเนี่ยก็จะสามารถเลือกหนึ่ง skin ในนี้ได้เลยนะครับผมเลือกได้เลยนะหนึ่ง skin ในนี้นะครับใช้คำว่าเลือกได้เลยนะครับฟรีแบบ โคตรดีเลยนะครับดีมากๆนะครับถ้าถามว่า ถ้าอย่างเงี้ยพี่ชวนกี่คนได้นะครับก็ถ้าคนไม่ได้เข้าเกมมานานเนี่ยทุกคนก็สองคนได้นะ เนี่ยทุกคนปะ คนหนึ่งก็ห้าร้อยละสองคนก็พันหนึ่งพอดีนะครับถ้ามีสักสามรหัสก็เผื่อไว้เผื่อไม่ได้ นั่นเองนะครับทุกคนประมาณนี้ทุกคนถ้าถามเนี่ยทุกคนในรหัสรองผม Tenmaze นะครับผมไฮเตะ skin ก็รหัสผมเทนเทนก็รหัสผมนะครับผม รหัสเยอะจัดเนี่ยมีไพทูล ไพทูลไพทูลเนี่ยไพทูลตูดบ้านนะครับผมก็สองร้อยแปดสิบนะเห็นปะแอปเปิลดอก็สองร้อยแปดสิบ นะครับแล้วก็มี ที เอ็ม ซี เนี่ยก็สองร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับก็เยอะทุกคนตอนนี้คือผมได้ skin แบบไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเรียกว่าได้เยอะจัดๆนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าพี่ครับถ้าแบบว่า skin ที่ไม่ได้ add เป็นเพื่อนไว้เนี่ยสามารถกรอกโค้ดได้ไหม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ไม่เคยลองด้วยนะครับเออฉะนั้นก็ลองดูเองละกันนะว่ามันได้หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูเดี๋ยวซีซั่นหน้าบอกกัน <laughs> โอเคทุกคนวันนี้สำหรับกิจกรรมนี้นะครับหวังว่าทุกคนจะอ่ารีบนะครับไปสร้างรหัสรองไว้เพราะว่ากิจกรรมชวนเพื่อนกลับมาเล่นมันมาเรื่อยๆทุกคนมันมาแบบ สองสาม เดือนก็มาทีนะฉะนั้นก็ ทำตอนนี้เผื่อครั้งหน้ายังทันนะครับวันนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายเด้อ